เจ้าหญิงสีแดง มีหนึ่งครั้งในสมัยก่อนมีลูกสาวน้อยน่ารักนั่งรักใครที่มองเห็นเธอทุกคน แต่เป็นพิเศษเป็นพิเศษกับย่าของเธอมากที่สุดไม่มีอะไรที่เธอจะไม่ให้แก่เด็กหญิงคนนั้นมีครั้งหนึ่งเธอให้เธอหมวกเล็กๆที่ทำจากผ้าเย็บแดงที่เหมาะกับเธอมากเกินไปที่เธอไม่อยากสวมใส่อะไรอื่นอีกเลย ดังนั้นเธอถูกเรียกว่าเจ้าหญิงหมวกแดง เสมอ วันหนึ่งแม่ของเธอกล่าวกับเธอว่ามาเถิดเถิงเล็กๆนี้นี่มีเค้กและขวดไวน์ให้เธอเอาไปให้ย่าเธอ เธอป่วยและอ่อนแอ มันจะทำให้ย่าเธอดีขึ้นออกเดินทางก่อนที่จะร้อน และเมื่อเธอออกเดินทางให้เดินให้สงบเรียบร้อยและไม่วิ่งหนีออกจากเส้นทางไม่งั้นเธออาจจะหกล้มและแตกขวดแล้วย่าเธอจะได้ไม่อะไรแล้ว และเมื่อเธอเข้าไปในห้องของย่าเธออย่าลืมพูดว่าสวัสดีตอนเช้าและไม่ตามหามุมทุกมุมก่อนที่เธอจะพูด ฉันจะดูแลมากๆเจ้าหญิงหมวกแดงตอบแม่ของเธอและกดมือเป็นหลัก ย่าเธออาศัยอยู่ในป่าครึ่งหลีกจากหมู่บ้านและเมื่อเจ้าหญิงหมวกแดงเข้าไปในป่ามีหมาป่าเจอเธอหมวกแดงไม่รู้ว่าเขาเป็นสัตว์ที่น่าเกลียดนักและไม่กลัวเขาเลย สวัสดีเจ้าหญิงหมวกแดงเขาพูด ขอบคุณมากหมาป่า ไปไหนอยู่เช่นนี้ตอนเช้าเจ้าหญิงหมวกแดง ไปหาย่าของฉันค่ะ คุณมีอะไรในกระเป๋าผ้า เค้กและไวน์วันเมื่อวานนี้เป็นวันทำเค้ก ดังนั้นย่าที่เจ็บป่วยจะได้รับอาหารที่ดีเพื่อทำให้แข็งแรงขึ้น ย่าของคุณอาศัยอยู่ที่ไหนเจ้าหญิงหมวกแดง อยู่ไกลกว่าไปครึ่งหลีกในป่า บ้านของเธออยู่ใต้ต้นโอ๊กที่ใหญ่สามต้น ต้นเพาะเม็ดอารมณ์อยู่ด้านล่างแน่นอนคุณต้องรู้แน่นอนเจ้าหญิงหมวกแดงตอบ หมาป่าคิดในใจว่ามนุษย์สาวเด็กเป็นอย่างไรเป็นส่วนกินที่อ่อนแอมาก หากเรากินเธอจะดีกว่าหญิงคนแก่นั้นต้องใช้ความเราอย่างฉลาดเพื่อจะจับทั้งคู่ เขาเดินข้างๆเจ้าหญิงหมวกแดงเป็นเวลาสั้นๆแล้วพูดว่าเจ้าหญิงหมวกแดงเห็นไหมดอกไม้ที่นี่สวยงามมากๆเห็นไหมทำไมเธอไม่มองรอบๆฉันเชื่อว่าเธอก็ไม่ได้ยินเสียงนกเล็กๆร้องเพลงเป็นหวังนะท่ามกลางที่นี่เธอเดินไปอย่างเกรียนๆเหมือนว่าเธอกำลังจะไปโรงเรียน ในขณะที่ทุกอย่างนอกนั้นในป่ากำลังมีความรื่นเริง เจ้าหญิงหมวกแดงเอื้อมหน้าขึ้นและเมื่อเธอเห็นแสงแดดกระจ่างกระจางเต้นรำไปมาทางต้นไม้และดอกไม้ที่สวยงามเพิ่งงอกออกทั่วทั้งสถานที่ เธอคิดว่าน่าจะเก็บบูชาใหม่มาให้ย่าดูน่าจะทำให้ย่าดีใจเช่นกัน ตอนนี้ยังเช้าเป็นเวลาเดี๋ยวก็จะได้ถึงที่นั่นเร็วๆดังนั้นเธอวิ่งออกนอกเส้นทางเข้าสู่ป่าเพื่อหาดอกไม้และทุกครั้งที่เธอเลือกดอกหนึ่งเธอคิดว่าเห็นดอกที่สวยงามกว่าตรงหน้าอีกแล้วเริ่มวิ่งตามดอกนั้นและเข้าไปในป่าลึกลงเรื่อย ฮ่าฮ่า ในระหว่างนี้หมาป่าวิ่งตรงไปหน้าบ้านของย่าและเคาะประตู มีใครอยู่ เจ้าหญิงหมวกแดง หมาป่าตอบ เธอกำลังนำเค้กและไวน์มาลองเปิดประตูดูสิ ล็อกประตูสิ ย่าตอบ ฉันอ่อนแอเกินไปและไม่สามารถลุกขึ้นไปได้ หมาป่ากำมือเปิดประตูประตูบินเปิดและโดยไม่พูดคำใดๆเขาไปเลยที่เตียงของย่าและกินเธอไป จากนั้นเขาสวมใส่เสื้อผ้าของย่าและใส่หมวกของเธอและนอนลงเตียงปิดม่าน เจ้าหญิงหมวกแดงอย่างไรก็ดีเธอกำลังวิ่งไปรวบรวมดอกไม้และเมื่อเธอเก็บมามากพอที่จะไม่ได้เก็บมากกว่าเธอคิดถึงย่าของเธอและออกเดินทางไปหาย่าของเธอ เมื่อเธอเดินเข้าห้องเธอก็ตกใจที่พบประตูกระจัดอยู่เปิดและเมื่อเธอเดินเข้าห้องมีความรู้สึกแปลกๆที่ทำให้เธอกล่าวในใจโอ้วันนี้ฉันรู้สึกไม่สบายใจเลย แต่ตอนอื่นๆฉันชอบที่จะอยู่กับย่าของฉันมากๆเธอตะโกนสวัสดีตอนเช้าแต่ไม่ได้รับการตอบสนอง ดังนั้นเธอเดินไปที่เตียงและเลื่อนม่านเตียงกลับมีย่าของเธอนอนอยู่กับหมวกที่ถูกดึงลงมาปิดหน้าของเธอไว้ดูแปลกมาก โอ้ย่าเธอพูดหูของย่ามีใหญ่แบบไหน เพื่อที่จะได้ยินเสียงเธอชัดเจนขึ้นนะลูก แต่โอ้ย่าตาของย่ามีใหญ่แบบไหน เพื่อที่จะเห็นเธอได้ชัดเจนขึ้นนะลูก แต่โอ้ย่า มือของย่าใหญ่แบบไหน เพื่อที่จะกอดเธอได้สนิทขึ้นนะลูก แต่โอ้ย่าปากของย่าใหญ่แบบไหน เพื่อที่จะกินเธอได้ และหมาป่าพูดคำนี้แล้วก็กระโดดขึ้นจากเตียงด้วยการกระโดดหนึ่งครั้งและกลืนเจ้าหญิงหมวกแดงไป เมื่อหมาป่าพอใจแก่ความอยากกินของเขาก็นอนลงบนเตียงอีกครั้งนอนหลับและเริ่มเกิดเสียงส่งผ่านเสียงดังมากนักล่ากำลังผ่านหน้าบ้านและคิดเอาใจเองว่าย่าแก่นี้นอนตลอดเวลาจริงๆฉันต้องเข้าไปดูดูว่าเธอต้องการอะไรบ้าง ดังนั้นเขาเข้าห้องและเมื่อเขาเดินเข้าห้องเขาเห็นว่าหมาป่านอนอยู่ในเตียงฉันเจอเจ้าที่นี่ อันซิ่งสัตว์ร้ายที่จะรับให้ด้วยเขาพูดฉันไปหาเจ้านานมาแล้วและเมื่อเขากำลังจะยิงเขาเขาก็คิดว่าหมาป่าอาจจะกินหญ้าของเธอไปแล้วและว่าเธออาจจะยังชีวิตอยู่ ดังนั้นเขาไม่ได้ยิงเขาจึงเอากรรไกรออกมา และเริ่มตัดท้องของหมาป่าที่กำลังนอนเมื่อเขาตัดท้องสองครั้งเขาเห็นเจ้าหญิงหมวกแดงที่ส่องเห็นจากนั้นเขาตัดท้องอีกสองครั้งและเจ้าหญิงเล็กกระโดดออกมาร้องว่าอาฉันกลัวมากๆในนั้นมืดมากนะในท้องหมาป่าและเมื่อย่าที่เป็นแก่อยู่ออกมาพร้อมๆกันแต่ละคนก็หายใจได้ยากแต่เจ้าหญิงหมวกแดงก็นำหินขนาดใหญ่มาเร็วๆนี้ใช้เพื่อเต็มส่วนของร่างหมาป่าและเมื่อหมาป่าตื่นขึ้นเขาอยากจะหนีไปแต่หินหนักมากเกินไปที่เขาล้มลงทันทีและเสียชีวิต จากนั้นทั้งสามคนก็รู้สึกดีใจเนื้อหนังของหมาป่าถูกถอดออกโดยนักล่าและกลับบ้านพร้อมกับเนื้อหนังเพื่อประกอบงานย่าของเทอทานเค้กและดื่มไวน์ที่เจ้าหญิงของหมวกแดงนำมาและฟื้นตัวเป็นที่เรียบร้อยแต่เจ้าหญิงหมวกแดงคิดและทำนิ้วหัวใจในใจของเธอในระหว่างที่ฉันยังมีชีวิตฉันจะไม่เคยออกไปข้างนอกเส้นทางเองเพื่อวิ่งเข้าไปในป่าเมื่อแม่ของฉันห้ามฉันทำเช่นนั้น